น้องเอ้ยเฮอตู้
อ้าว มาเบิ่งตู้น้ำเย็นลูกสาวข่อยพี่น้อง
เฮอตู้เลยเด้
คุณแม่สิบ่ได้ซื้อน้ำแข็งเลยเด้อบาทนี่
อ ไม่ได้ซื้อแล้ว
อืม สิได้กินน้ำเย็นได้บาทนี่กินน้ำ
น้ำห้อนน้ำเดแม่มันเป็นทั้งน้ำห้อน
น้ำร้อนน้ำเย็นน้ำน้ำลูกสาวได้บาทนี่ ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจด
เอาให้ซีมเด้อให้ซีมหน่อยหีนึ่ง
ฝากเงินมาให้นางอ้นซื้อตู้ แซ่
ให้ให้ซีมน้ำเย็น
ซีมบ่นี่ซีมซีมเบิ่งแหน่ซีมพี่น้องซีมได้
เอ้า ซีมเออ
ที่บ่
ให้ซีม
ซีมได้
ว่ามันเย็นบ่สิ
เบิ่งซีมเบิ่งมันเย็นบ่
ซีม
เอาน้ำห้อนน้ำ
เฮ้อเฮ้อคนบ่เคยมี เข้าใจบอกคนบ่เคยมี
ก็ก็ดีใจแล้วพี่น้องมัน
ฮ่า
เย็นแล้ว
เย็นสบาย
เย็นแล้ว
เห็นเลย
เอออันนี้ก็น้ำฮ้อนนี่ก็ลวกเจ้าก็ได้แม่เอ้ย
ดีคุณแม่สิบ่ได้ซื้อน้ำแข็งแล้วบาดนี้
บ้านนอกแห้งเลยอู้ตายตาย
ลวกเจ้าก็ได้
คุณแม่สิบ่ได้ซื้อน้ำแข็งแล้วเด้อบาดนี้
ก็ทางมา
เอา ลวกไก่ก็ได้
บาดนี้ก็หันมาทางนี้เด้อพี่น้อง
เออ เอาสวัสดีครับ
ฝนตกน้องกะยังกล้าแข่ง
ได้เต้นได้
นะคุณคุณ
เทิงน้ำเป็นแก่งอ้าย
แม่
ว่านนะ
ยังลอยมาหา
เจ้าเต้นนะเขาบ่ได้เห็นเจ้าได้แม่
เออแม่น
แม่นบ่
เอามานี่
เมียต้องเข้ามาอยู่ในกล้อง
เอออะ
เออเต้นก็ต้องอยู่ในกล้องและยายอันนี้
เออ แม่นเราลืมข้าว เอาไว้
อะ ฝนตกน้องกะยังกล้าแข่ง
ตายช่องแสมันได้วิวบัดนี้
เทิงน้ำเป็นแก่งน้องยังลอยไปหา
ช่องแสมันมีคอนเทนต์
มันซับมันเสือนอยู่เฮือนบ่ได้
เอากระทางเขาแล้ว
มันซับมันเสือนอยู่เฮือนบ่ได้
แมงสดิ้งแมงสดิ้งว่าซั่น
พอข่อยบ่มีอีหยังกินข่อยก็เลยไปตลาดแลง
เอา บ้าน
อ่า
บ้านที่จบ
มา
มีหิวอีกแล้ว
เอาบ่เราก็ได้คอยกันบ่เราก็ได้
โอ้ยอุกอ่างเด้มี
มาเบิ่ง
บ่เรา
หิวอีก
บ่เราก็ขอบคุณทางเฟซบุ๊กคุณแม่เขาเบิ่งชั่วโมงหนึ่งพันกว่าบุญหาเราเตียนกับมึงเล่าเนี่ยนะแม่เนาะ
มาเบิ่งว่า
เอา
ขอบคุณเด้อ
มีเต้นอีกบอกไอเพชร
คุณแม่หมอนได้
เอาเราเตียนหยอกกันนั่นแล้ว
อีหยังมาเด้อ
เอาไม่หลับ
เพราะว่าแข่งผลไปตลาด
โอ้ยคักแล้วขอบมกขอบใจขอบคุณแล้วก็ขอบคุณอีก
แข่งผลมาแข่งผลไปเนาะ
เอานั่งวนมานั่งนั่งแม่มาเลย
คันบ่ไปก็หิวเนาะบ่มีแนวกินว่าซั่นซะ ก็เลยไปตลาดแลงพี่น้อง
ได้เพียงมา
ก่อนอื่นหมดกะนี่แหละคือกะขาดบ่ได้ข้าว ซื้อข้าวสิบกิโล
เอานิ้วมันได้นั่น
นะ งามงามแสนห้าสิบพันกีบโลสิบห้าพันกีบ สิบโลก็แสนห้า
คางคกไม่อยู่คางคกไม่ได้ซื้อข้าวนะ
ซื้อมา
คางคกซื้ออิหยังในคางคกงาน
ไม่ซื้ออะไรเลยคางคกมาเกาะ
มันคือว่านั่นนั่นแท้
ซอยลูกซอยหลานเด้
คางคกชอบเกาะ
อ
ขอเกาะหน่อยได้ไหม
เฮากินหยังกะเฮามาอยู่กับลูกกับเต้ากะเฮากะเบิ่งเฮาที่เป็นแม่เนาะเฮาเบิ่งว่าอันหยังลูกขาดหยังขาดหยังคำที่เป็นแม่ให้เข้าใจว่าคำที่เป็นแม่เด้อบ่ให้เว้าแนวนั้นแนวนี้เด้อบ่ให้เว้าให้ลูกจังซั่นจังซี่เด้อนี่แม่มอนห้ามให้เว้าให้ลูก
อาโกย
ให้นางอ้นหรือเว้านางมน
<laughs> อย่าห้ามเถอะแม่ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ
บ่
อย่า
คน
มีกัน
ห้าม อย่า
ที่เป็นแม่
เขาเว้า
ห้าม
นี่นะ
แล้วเขาอยากเว้าก็เว้าแล้วนะ
เออคำข่อยเว้า
ห้ามแบบนั้นน่ะเหมือนยุมันเลยนะจ๊ะ
คนที่เป็นแม่นี่ต้อง
มีกัน
เฮาต้องเบิ่งถ้าเฮามี
นมก็มีแต่มนนม
ก็คืออยากให้ลูกทั้งนั้นแหละถ้าแม่
บอก
นมหมูในตู้เย็นนะ
มีว่าซั่นซะเนาะ
โอ้ยเอามาแค่นะแม่กันแก๊ส
นี่แหละเนี่ย
แช่อิหยังมันอ่อนแล้วแต่เอามาอย่าซอยแล้วกิน
เอาไปเพชรเอาไปไว้ลูก
เออบอกหยิบมาหยิบมา
ย่อไป
อะไรไอ้เคย
ครับ
มาพี่ก่อน
ใส่เคยก่อนใส่เคย
เอาเอายังไม่เอายัง
เอานี่ไปเมียนคือเก่า
นี่เอาเข่าไปไว้ทาง
มึงไปเอามานมมา
โอเคโอเคครับจัดไปครับ
ไปไว้ทางดำ
ครับ
อืม
โอเค
เออ
อืม
นั่นได้ต้องซอยกันได้มาอยู่เลย
แล้วก็ซื้ออันนี้อีกเด้อบาทนี่
โอเคโอเค ไม่มีปัญหามาใส่แม่กับใส่รถเด้อ
ซื้อของมักอัน ข้าวเผ็ดเด้อบัดนี้เด้อ อืม สามพันลืบ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
จุตับ อืม
มึงไปแล้วอ้วน
ครับขอบคุณหลายๆครับ
เอาไปมาเอารถไป
เออพูดไหนไหนแม่
อ้ามึงซื้อเองเด้อ
จุตับ
เรา
ฮะ
เนื้อ
ซื้อของแท้มากพี่น้อง
มาให้เพิ่นเพราะว่าเห็นเพิ่นมักกินก็เลยซื้อมาให้เพิ่นจุตับสามพันหลืบ
ไปแวะซื้อแซ่บ
เออไอ้แม่เจริญเจริญเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ อืม ให้ลูกกินของลูกมักก็ให้ลูกกินเนาะ
พ่อขอหนึ่งเงินแต่บ่มีเงินจ้า
กระเป๋าเขา
อืมเพราะว่าแม่หูจักแนวลูกมัก
ซื้อบ่หรือขายต่อซื้อหรือขาย
ไปฝากน้องไปซื้อ
แนว
ต่อ
ไปฝากน้องบ่
ลูกมัก
ชัดเจนซื้อหรือขายต่อ
ซื้อมาให้เพิ่น
ยังก็
เออแต่ว่าเอาเงินให้เพิ่นได้
เอาเว้าแนวไหนเว้าแนวนั้นน่ะ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่แล้วข่อยซื้อห้าสิบพัน
โลก
แสดงว่าซื้อมาขายต่อนี่
เพราะว่าทุกเพิ่นบ่ได้ไปตลาดเลยคิดว่าลูกบ่ได้ไปตลาดก็เลยซื้อมาเพื่อเนาะ
น่ะ ซื้อมาขายต่อพี่น้อง
ห้านมันปิดแต่กูจักฝนตกเลยกูเป็นแบบกินห้านข้างนอก
เอาเงินน้ำเพิ่นเด้อบ่ได้เป็นสิให้กินฟรีได้นี่ แม่มอนบ่ได้ให้กินฟรีได้นี่นะ
แก้วละเศร้าหาพัน
ต้องเอาเงินเงินนำห้าสิบพันกีบไว้ซั่นซะ
มันสิปิดบ่สั
เออเนาะเรื่องมัน
กินบ่บ้าก็สี่โมงเลย
เออราคาเขาแปดโมง
เอาซีมได้ไหมน้ำเย็นนี่อ้นซีมน้ำเย็นนะเนี่ยน้ำเย็นนี่
ได้เนื้อแห้งอีก
อืมซีมให้มันแหน่กู
ซีมน้ำเย็นนี่
กูรำคาญเต็มทนแล้ว
ห้าสิบพันก
มันบังีคับให้กูซีมกูบ่อยากกูบอกค่ะ
บ ห้าสิบพันก็ง่อย
ซีมด้วยได้จอกหันซีมมึงดูน้ำห้อนนะกันมันห้อนอยู่บ่
เก้าสิบบาทพุ่นเด้ ออันนี้ก็เก้าสิบบาทพุ่นเด้อนี่ก็ได้
น้ำเย็นนะมันก็เย็นอยู่บ่
ซื้อละเท่าไรเอาขายทางไหนนี่
อะไรใครทางพี่เด้อเอ้ย
สู้คอยเว้าหน่อยเด้อ
ซีมมึงดูน้ำเย็นน่ะ
เสียงกันหลาย นี่
เอาแล้วก็เอาจอกไปดันไปแล้วแหละ
แล้วก็ได้หนึ่งมาอื้อ หนึ่งมากอื้อหนึ่งมากอื้อมาสู่ลูกสู่หลานกินของหมัก
เออแนวนั้นละบ่
สามถุง
ที่แม่ซื้อมา
ซีมมึงด้วยมันเย็นอยู่บ่
ห้าสิบพันเลยติแม่
ห้าสิบพันกับ
เย็นเย็น
เอา
เก้าสิบบาท
ลูกให้หกสิบพันเลยเอา
ฮะ
ให้หกสิบพัน
หกสิบบาท
ให้หกสิบพันมันบ่แม่นได้อันนี้
โอ้โหแย่ตัว
มันบ่พอได้หกสิบบาทนะเออ
เอาหลายกว่า
มันหลายกว่าหาได้
ใบแดงๆให้เราทอดมา
เออ
เอาใบแดงให้เรา
เออ ใบลอยมาโลด
พันใบแดงทอนสิบห้าพัน
เออบริทอนดอกเอาให้เลย
เออ บ้าทอนชาว
มันคือยีทอนซาว
อ้าวนี่เขาไล่เจ็ดสิบจ้าสิบอกให้
หกสิบหกสิบ
ตัวนี้เรามาที่เฮาอะไร
หกสิบ
หกสิบห้า
แม่เขาไล่เจ็ดสิบเขาซื้อนะ
นอกจากห้างแลกเปลี่ยนจะไปแลกบนห้างแลกเปลี่ยนเขาไล่ให้
เจ็ดสิบกูจ่ายอยู่หกสิบห้า
เอา ได้ฝากน้องซื้ออย่าง
ก็ได้ผักสลัดผักหอมรวมนี่ก็
ตัวนี้ซื้อไรไปให้ ใบน้อย เอาไว้ไว้
เก้าบาทสิบพันกีบ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็สิบบาทห้าพันกีบตังสาย
นี่
นี่ไปบ่
เด้อนี่ผักตังสาย
โอ้เพิ่นมีเงินต่างหากมาเลยเนาะ
เออสิไปให้ดอกนะ
ผักตังสาย
เบิดแล้วบ่เงินเละนะ
เก้าหาพัน
ก็เงินเย่ตัวให้เมียมาหันละยัง
นี่ก็ต้น
เอาตกต้องหาพัน
ยังอยู่
เบิดแล้วเงินเละเงิน
หอม
หมด
ชา
ถึงเลข
แล้ว
ไทย
ต้นหอมก็สิบพันกีบเก้าบาทเด้อ
เบิดอะไร ซื้อสองมือเหลื่อมมากเลยเงินมือ
ชาไทย
บอ
นี่ก็ก้อนเลือด
เจ๊ยืมกัน
เก้าบาทสิบพันกีบ
เก้าหาพันกี่
เห็นมันห่อนๆก็จะต้มห่อนๆ
ลาเต้หวานมันเนาะ
ยศมีบ่
นะ
บ่มีไปซื้อ
เก้าหาพัน
ก็เลยขึดอยากก็เลยซื้อเนาะ
ถ้าบ่มีแล้วเขาไปซื้อในอเมซอนบอก
เออ
แล้วก็ซื้อสิ้นอีกว่าในสิ้นคุ้ยสิ้นคุ้ย
ปั่นได้ถ้าไม่ซอนก็ต้องปั่นได้ถ้าบ่ปั่นมันกินบ่ได้มันขิวมันกลิ่นมันเป็นอะไร
สองแสนกีบ
ไฟ ไฟเจ้าเป็นหยังติดให้เจ้า
ปิ้งเด้อร้านมากินน้ำมันเด้อจุ
สองกิโลกว่า
เออเอาไม่ได้
เอานะลุงเอ้ย
สองกิโลกว่าพอดีสอง
เอาเงินไปประมวลดูสาวหาพัน
สองแสนเด้อ เอาเก็บไปให้แน่พักหญ้าสีส้มมื้อนี้
ลองกล่องให้แม่ก่อนได้จัง
ไปลอง
เก็บไปแน่
พอไปแล้วนะ
นาทีแล้ว
น้ำมื้อนี้
ตอนเราผัดบะหมี่กับกันมาที่
เอาไปใส่นี่
ผมก็ได้หกเด้อของเจ้าเด้อผมก็ได้หกนาที
เอาออกไป เดี๋ยวข่อยสิกินตัวนี้ต่อนี่
ลง วินหัว
แม่เงินเจ้าเงินเจ้าจะปิวเด้อ
ได้เอาจานมา
ยังวินหัว
มึงเอามาเด่นกับกูเลย
เอาจานมาให้ข่อย
วินหัวยังวะ
นี่เด่นที่ปิ้งนมนี่มาเลยเนี่ย
วินหัวเจ็บหัวยังวะ
เอานมเอาเงินมาเท่าหาพันเนี่ย
คืนในวัดยางไปกินน้ำอยู่ข้ากินข้างนี้น้ำป้ากล้องคือหลับอะไรแล้ว
นี่นี่นี่ มาเด้อนางลุงมากินบ่ได้หนึ่งมื้ออื้อนี่แซ่บได้นี่
แล้วบ่ไป วันมันมาซิมแต่ปลามนอยู่ปลามนปลามน ปลามนปลาอ้นเด้อแม่ยังบ่มียัง
กล้วยนี่มีแต่บักมี่จะกิน
เอาหาลูก
ซื้อได้กินมาสู่ลูกสู่หลานขนมขนมเสร็จแล้วหนึ่งมื้ออื้อพี่น้องเอ้ยเอา
อืมให้กินเด้อ
อ่ะพี่น้อง
ไปนี่
แค่ซีม
เอ้ยเขาปิด
เอาโอน
นิดหนึ่ง
กล้องแล้วพี่น้องเอ้ย
คนละจานก็แม่
เขาปิดกล้องเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย หลายคนแล้วพากินโลด
เอาเก็บออกกับแม่นะมื้อนี้เก็บออกไปก่อนข่อยสิกินหมากอื้อ
เห็ดลาบที่
อืมนะ
เห็นเขาอี
อืมมันเกะกะ
เอาตู้เย็นก่อน
อี
หนึ่งสองสาม
เอานี่แม่จะไปใส่
ตู้อีหมู
อืม
เอาตู้เย็นบอกให้ยังไง
อันนี้ห่อไว้นี่นี่
ลวกผักแล้วก็กินกับแจ่ว
อ๋อ
อันนี้เขาตู้เย็นน่ะนะ
ที่นี่เขาตู้เย็น
เปิดไปเนาะเขาละวันหนึ่ง
เอามา
โอ้ก็บ่ได้
สองสาม
ห่อยไว้
มีเงินดอกก็เลยอันไปซื้อสู่เขากินกันมันสองแสน
เอาตู้เย็นไว้แล้วคน เอา
ล้างมือก่อนเด้อพี่
ปลาย
ซีนเจ้าก็มาล่างเอามาซอยแล้วถ้าสิเห็ด
น้องเด้อ
ที่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ลาบเห็ดหยัง
อันไหนเขาตู้เย็น
เหม็นยังเบ็ดเหม็นเหม็น
ไม่เครียด
เกลียดแล้ว อ่ะอันนี้ลาบกิน
น้องมนต์เจ้าสิเอาเงินข่อยเท่าไหร่ฮะ
เป็นขี้เกียจ
บ่เอาแล้วบ่เอาแล้ว ไม่อดแล้ว
มาเด้อเพื่อจะกินหนึ่งมักอื้อหนึ่งมักอื้อ
ก็มันบอกว่า ยังก็ลืม
ลอตเต้เนี่ย
เราคือบา
หนึ่งมักอื้อ
เออเออ
มัน
อืม
มานั่งมานั่ง
อืมอืม
หนึ่งมักอื้อ
ต้มเพีย
ใส่มะพร้าว มีกอยอยู่บ่บ่มีกอยหนึ่งมักอื้อใส่มะพร้าวซื่อๆ แกะยากหลาย เขาก็มีบ่วงให้คือกันนะ
คนเขามีใบเดียวได้นี่นะ ทวงเงินไม่น้อยก็ไม่น้อยยืมข่อยแสนหนึ่ง
มานะทำไมไม่ใส่รองเท้าอ่ะลูก
อันผู้ได้เอานั่นไอ้เจ้าคือได้ไปคนเดียว
แม่เฮา
อ๋อ
มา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 กินมามานะเอากินลูกกินกินกินตาเมฆเยอะอยู่ใส่
น้องบอลเอา
มาหน้าว่าผู้ที่ว่ากินดอกเนี่ย
มาแม่หนึ่งมักอื้ออีหลาคำแพง
กินว่าเป็นดอกนี่สั่นเสียผมรวด
นี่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 
เอาลองเบิ้งเอาอย่าไปกัดผมพอบอกหลายเทียดอก
เอา
โอนโอน
แกะทงหนึ่งก่อน
ซื้อน้ำให้เอื้อยแน่แหวะแน่
เออป้อนเข้าปากเบิ้ง
กินเด้อ
ยัง
โอ้ยดมแม่กู
บ่เอามันบอก
ดมเบิ่งซะก่อนเด้อ
เอออยากกินไข่อยู่ท่านมน
โอ๊ยเอ้ยไข่
ดมเบิ่ง
ไอเพชรเอาเงินให้ไปซื้อไข่มาให้ลูกไป
เออเออเออ มาเด้อมาเด้อลูกหลานมันจะไม่อ้น
เอาร้อยหนึ่งนะ
มากินบ่นี่มาไหม
โอ้บ่ข่อยซื้อก็ได้ดอกไข่
นี่ออกไปซื้อออกไปเอาอันนี้ก่อน
เอาละ คือไข่มาให้กิน
ไข่
บ่ข่อยซื้อก็ได้
เอาไปรวด เอาเอาไปถือไปน้ำมาเทียบซื้ออย่าง
ไปข้างนอกวะ เอาน้ำมาให้ข่อยเลยเหรอวะ
ไข่มาไว้
แตกก่อน
ก็ไปอันนี้แหละ
เออเออ
แตกแล้วก็เอาตัวนั้นมาแล้วก็เอาไข่มาอันหนึ่ง
เอาไข่แตะหนึ่งเนาะ
บ่วงหน่อย
แล้วก็เอานั่นมาอันหนึ่ง
อืมแซ่บแซ่บหนึ่งมืออื้อมันมัน มาเด้อ
ไอ้กินแล้วเนี่ยผมถ่ายกินของแท้ครับ
หน่วยสิบพัน
เขาใส่อัน
อันนั้นเจ็ดสิบน้ำแข็งสิบ
สาลี่น้ำได้นี่
เออ
พันเป็นแปดสิบใช่ แต่จอยมันก็ได้
แซ่บ
ไม่กินได้ ถ้านี่ก็จะถ่ายให้นางนุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
จะบอกก่อน
กอยยังบ่มีบ่มีกอย
ก็ได้ก็ประมาณแปดแสน ยังเหลืออยู่ มึงบ่ได้ซื้อหยังหลายติบ่อายุอาญะติ
อ๋อเอามาป้า
เออทางเขาว่านะว่าของไม่น้อยแฟมิลี่เด้อของไผ่รถ ของไม่น้อยว่าสิ
แซ่บมันมันมันอะไรได้มาเด้อลูกหลานเด้อกินน้ำแม่เด้อ
โอ้ อันนี้พวกนมนี่มันเนี่ย
ทางเขาผู้ให้มึงอะนะ
อ่ะ
นมเลย แต่ว่าไป
ไม่น้อยสร้างมาว่าจังสิ
นะแต่มาลงไปพอดีแล้ว
เจ๊น้อยเจ๊น้อย ไม่น้อยแฟมิลี่
ตั้งคนเอินกันแล้วพี่น้องตั้งคน
ทางนี่ค่ำมาอะไรเพื่อนหลังนี่หาบอนอน กลางเว้นมาแล้วพักกันนอนห้องไผห้องมัน
เป็นนกเขาแมววะ
เออ กลางคืนมาแล้วซัก
แซ่บบ่
แซ่บมันมันแซ่บแซ่บ
ออกแม่คือบ่เห็นมากิน
ให้เพชรเกิบอีหล่ะ
เขาใส่หมักสลีน้ำ
อันนั้นเกิบลูกให้มันใส่มันใส่มันก็ใส่อยู่
แกะลายถุงใส่ถุงหนึ่งกับมัน
แกะถุงหนึ่ง สามถุงสองหา
ให้ลูกมันจ้ะ แม่มันกินกล้วย
มันกินมันอิ่มกล้วยแล้วมั้งกินกล้วยได้หน่วยนะ
ใส่รองเท้า
อืมเหม็นเลย
เหม็นเพี้ย เหม็นขี้เพี้ยกว่า
ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็
หอดบอก โอเคบาย <laughs>